หลวงตาบุญชื่นนะครับ รับบิณฑบาตอยู่ที่วัดท่าสอนนะครับอำเภอขลุงจังหวัด จันทบุรีนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุวันนี้ก็มีคุณซิก แล้วก็มีคุณปริญญานะครับ มาจากกรุงเทพด้วยมาถึงแต่เมื่อคืนนี้ครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเนาะอันนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นพี่น้อยนะครับที่
บอกเขาไม่เข้าใจ
ครับก็ ครับ ต้องบอกให้เขาขวาง บอกว่างั้นก็ให้ใส่ทีละอย่างไม่ต้องรีบ
บอกแล้ว บอกแล้ว เขาไม่เข้าใจบอกสองคน
นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขา ทำตกใจอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับนะ ไม่ใช่ใช่ พี่ถ่ายเป็นคลิปเอา
ฮะ
พี่ถ่ายเป็นคลิปเอานะครับ ได้อนุโมทนาสาธุใจเย็นนะครับเด้อไม่ต้องรีบนะ
สาธุ
ใส่ทีละชุดเอาเด้อจ้าจ้าอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับ อนุโมทนาสาธุวันนี้อยู่ที่ วัดท่าสอน
วัดท่าสอน ขลุง
อำเภอขลุงจังหวัด
อำเภอขลุง จันทบุรี
จันทบุรีนะครับนะ อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับนะ ใส่ดอกไม้ด้วยนะครับ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่าน
ที่แชร์
ค่อยๆใส่ โอ้โห ข้าวถ้าเราไม่ได้ใส่ถุง
ถ้ามาตังใส่บ้านหลวงตานะครับ
อนุโมทนาสาธุดอกไม้เอาแยกใส่เลยลูกเอาดอกไม้ออกมาเลยใส่ทีละชุด
แค่แนว
ดอกไม้ใส่ขวางนี้เด้อจ้า
ใส่แบบนี้นะแบบนี้นะ
แล้ว จ้า เพราะว่าเราตั้งตรงก็เลยทิ่ม หลวงตาเอานะเพราะส่วนมากเราก็จะดูแต่บาทอย่างเดียวไม่ได้ดูปลายดอกไม้นะครับเนาะใจเย็นใช่ ใช่ ใช่ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเด้อใส่บาตรก่อนก็เด้อครับเด้อ อนุโมทนาสาธุครับ ทันไหมลูกก็ไม่บอกมาข้างหลังดอกไม้ใส่ขวางเด้อใส่ดอกไม้ก่อนก็ได้นะครับคุณนะใส่ดอกไม้ก่อน นี่เราจับขวางตรงนี้ใส่เด้อจ้าจับตรงนี้ใส่จ้า เอาดอกไม้ใส่ก่อนไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็นนะครับเนาะหลวงตาท่านรอนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุครับ จ้าใส่แบบนั้นนะครับเนาะ เดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งครับผมรออยู่นะโอเค
สาธุครับ
อนุโมทนาสาธุครับผม ดอกไม้ใส่ขวางนะลูกนะขวางใส่เนาะ อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ได้นะลูก
อนุโมทนาบุญกับชาวบ้านท่าสอนมากครับผม
โทษ
อำเภอขลุงจังหวัด
หลบด้วยเด้อ นิมนต์ทำพี่ผู้ ครับ หนูใส่ดอกไม้ก่อนเด้อใส่เอาดอกไม้ใส่ก่อนขวางใส่นะลูกนะดอกไม้เด้อใจเย็นไม่ต้องรีบจ้า ใส่ดอกไม้ก่อนลูกเอาดอกไม้ใส่ก่อน จ้าระวังปลายดอกไม้นะ ยกเวลายกดอกไม้ระวังปลายดอกไม้ด้วยครับเด้อจ้า
เท่ก็น่าจะคิง
ครับ คุณแม่ใส่ขวางนะดอกไม้ ขวางใส่ระวังปลายดอกไม้จะทิ่มตาหลวงตา ครับนี่เอาดอกไม้ออกนะ เวลาใส่ให้ใส่แบบนี้นะครับไม่ใช่ตั้งตรงนี้นะเดี๋ยวจะทิ่มหน้าหลวงตาเอานะครับนะโอเคนี่ทำเหมือนพี่ผู้ชายเขาเนี่ย นั่นแหละครับผม สาธุครับ โอเคครับสาธุครับเนาะน้ำก็จับเด้อน้ำจับเลยครับจับซ้อนกันเลยครับผมจับยกขึ้นซ้อนเลยพี่ซ้อนขึ้นครับหลวงตาท่านจะรับให้โอเคสาธุครับผม จ้า โอเคโอ้หลายอย่างเนาะ จ้าจ้าจับทั้งเข่งเลยก็ได้ครับคุณแม่ยกทั้งเข่งแล้วหลวงตาท่านจะรับให้ครับผมเนาะ จ้าไม่ต้องรีบนะครับเนาะ ไม่ต้องรีบโอ้ อันนี้ลูกคุณยายทั้งนั้นเลย <laughs> ตามมาอีกอนุโมทนาสาธุด้วยครับ จ้า ครับมาใส่อนุโมทนาสาธุ ครับน้ำถ้ามันเยอะก็จับแตะข้างบาตรเอาแล้วใส่ก็ได้ใส่คนเดียว นะ อนุโมทนาสาธุครับวันนี้หลวงตาบุญชื่นรับ บิณฑบาตอยู่ที่วัดท่าสอนนะครับอำเภอขลุงจังหวัด จันทบุรีนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ อ๋อใส่ถุงจ้าจ้าไม่เป็นไรดอกไม้ใส่ขวางนะลูกนะจ้าจ้าจ้าจับขวางใส่ดอกไม้ก่อน ใจเย็นไม่ต้องรีบเด้อเอาดอกไม้ใส่ก่อนลูกขวางระวังปลายดอกไม้ ครับผมต่อไปอนุโมทนาสาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลเลยอนุโม อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับนะ ครับ ครับ จ้า จ้า นี่นิมนต์นี่ใส่ ครับวันนี้ก็มีภาพมาร่วมบิณฑบาตเยอะมากเลยอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนเช้าครับสวัสดีครับ อันนี้พลสวรรค์ส่งเข้ามานะครับเนี่ย ครับเนี่ยก็คนมาใส่บาตรเยอะมากเลย ครับญาติธรรมก็มาเยอะมากนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้ <laughs> ถ้าถึงชอบสะกิดให้ยิ้ม
ก็ขออนุโมทนาสาธุ ยายไม่มาเนาะวันนี้เนาะ มาไม่ไหวจ้าจ้าให้ยายพักผ่อนนะ
เอาจิตมาอย่างเดียว
อันนั้นก็ได้บุญได้กุศลเยอะแล้วคุณยายโอเคครับอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีทุกท่านครับโอเค